โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบแอป Petdy กันนะครับ ขณะนี้บราวนี่อยู่ในบ้านนะครับ กินข้าวอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูแอปกัน ตำแหน่งก็คือ อยู่ใกล้ๆนะฮะ นี่ อ่า นะอัปเดต ทุกกี่วินาที อ่า ทุกกี่วินาที เดี๋ยวเราดูกัน ชึบ ทุกห้าวินาทีเนาะ ทุกห้าวินาที นะครับ ตอนนี้แอปอัปเดตทุกห้าวินาทีเลย แม่นยำมากๆ เดี๋ยวไว้รอ น้องบราวนี่ออกไปข้างนอกก่อน เดี๋ยวจะไปลองไปตามหาดูนะครับ ตอนนี้ปล่อยให้เธอกินข้าวไปก่อนครับ ตอนนี้ก็เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบนาทีนะครับ อันนี้ตำแหน่งของบราวนี่ อ่า อัปเดตแล้วนะครับ เมื่อกี้เป็นตอนทุ่มหนึ่ง ตอนนี้ตำแหน่งของแมวอยู่ใกล้ๆนี้เอง แต่อยู่ตรงไหนนะ นะครับ ขอซูมไปนิดนึง เดี๋ยวจะลองเดินหาดูนะครับ อยู่ไหนนะ นะครับ พี่บราวนี่อยู่ไหนนะ บราวนี่อยู่ไหนนะ ชึบ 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 อ้าว ตำแหน่งอัปเดตเรื่อยๆนะครับ อ้าว แสดงว่าเราต้องเดินไปทางนี้ อ้าว อยู่ตรงนี้นี่นะ แสดงว่าอยู่แถวนี้เนาะ เอ อยู่ไหนนะ บราวนี่อยู่ไหนนะ บราวนี่ บราวนี่ เอ้า เจอแล้ว อยู่นี่นี่เอง โอ้โห ตำแหน่งแม่นมากเลย เห็นไหมคะเนี่ย พี่บราวนี่ โอ้โห กล้องมันมืดไปหน่อยเนาะ แต่ก็เจอแล้วนะเนี่ย เอามา เจอแล้ว โอ้โห นะ Petdy นี่โอเคนะครับ ใช้ได้ อือหือ อือหือ ไปไหนมา เฮ้ย มานี่ เข้าบ้านเร็ว มา ครับ เจอพี่บราวนี่แล้ว ตามตำแหน่งทุกอย่างเลยครับ สองจุดสี่เก้า เที่ยวไกลจัง ตำแหน่งเห็นไหมครับ เข้าบ้านดีกว่า เนาะ